สวัสดีพ่อพาย พ่อพาย มีมะม่วงหวานหวานมาฝากครับ
กินน้ำเหรอ
น้ำอยู่
กำลังกินน้
อะไรอ่ะ
กูโกหลังอยู่คุณทักไว้อย่างเงี้ย
ำ โอ
โอ้
้
ไม่ไม่ได้เห็นกันหลายวัน
ย เฮ้ยเดินน่ารักจังเลย
เอาเอาเอาไปอย่างนี้นะ
อืม
กลัวไม่กล้าเข้าใกล้อยู่กำลังอาบน้ำอยู่
ว้าว
เอา
เอ๊ะดักดักดัก หวานไหม
เป็นด้วยนะ
หวาน
เป็นด้วยนะ อันนา งับ
นี่เราได้อยากได้ไหมครับ
ฮึบอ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 ึบจิ้ว
อันนั้นมันยังไม่ค่อยสุก
เอานะ
เดี๋ยวขาไม่เหรอ
เนื้อมะมะละกอก็หวานอยู่
เอ้ยขาเร็ว ยกขาเร็ว พี่สิ พี่เดียวอยู่แล้ว
โอ้โห
ไม่ฟรีหรอกก็สวยนะ
สูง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 
โอ้โห หน้าเงาเลย
ไม่แสดงว่าไม่อร่อย คายออกทำไม
คายออกแล้ว
อืม
เดี๋ยวไอ้คายเม็ดออกแล้ว
อืมเคี้ยวกรอบเลยมะละกอ
หมด หมดแล
ขอบ้คุณครับ
ว
ขอบคุณครับ ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย ขอน้ำเข้าปาก
เดี๋ยวรอเร็ว
ขอเสียงหน่อย
ขอเสียงหน่อยอ้าว
ขอบคุณครับ
โอ้ เสียงดังเชียว รอแล้วเนี่ย
ไม่เก็บไม่ท้าย ไม่เก็บไม่ท้าย นะ ท้ายว่าพี่ให้ไม่ให้ ให้ไม่ให้ จะให้กดหนึ่งไม่ให้กดสอง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วแล้วซุ้มไหน
อยู่นี่
ซุ้มไหมซุ้มไหนซุ้มไหน
อ้าว อ้าว โอ้กินมะม่วงแล้วติเนี่ย หอมกรุ๊บเลย หอมกรุ๊บเลย
ไปลงขาแล้ว
นี่สดชื่นสดชื่นสดชื่นเลยพระเอก โอ้เย็นลมพัดมาเย็นมาก ครับ
โอ้โห
ทำยิ้มหน้าด้วยนะ อ่า สวัสดีจ้า สี่สิบท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ใดเนี่ย พี่กิตสุรี สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ กิตสุรีนะคะ สติกเกอร์สามดวงพอนะคะ พี่ตุ๊กตา ขอบคุณค่ะ แม่วี สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่ติ๊กเกอร์
พี่ตา พี่ตา
ตุ๊กตา
พี่ตา พี่ตา
พี่ศักดิ์ชัย สวัสดีค่ะ อาบน้ำสบายเลย ครับ <laughs> กว่าจะลงครับใช่ไหม อะไร อะไร แตกอุ๊บ แตกปุ๊เลยใช่ไหม
แม่ตรงนั้นด้วยอันนั้นด้วย
ไหนลงมาแล้ว เอาสิ หยิบเลย อ่า หยิบ โอ้ เปียกแล้ว อ่า เปียกแล้ว เปียกแล้ว มาแล้ว ไปมาแล้ว
แล้ว
เออ โอ้ เส้นใหญ่ เส้นหนาเลย มีตังค์ได้ขนพระเอกอีกแล้วนะคะ พี่ศักดิ์ชัยกราบสาธุพ่อพาเอกชัย ขอให้สุขภาพแข็งแรง หายป่วยครับ นี่อีเอามะละกอมาให้แล้วหนึ่งลูก ใหญ่ๆเลย สวัสดี พี่พานิชสวัสดีค่ะ นี่เห็นไหม นี่กิน มะละกอลูกใหญ่เลย สวัสดีครับเทวดาน้อย วิภานิชสวัสดีนะคะ พี่ ธัญนันท์สวัสดี